ก่อนอื่นขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีบอร์ดแอร์นะครับ ตัวนี้เป็น บอร์ดแอร์ของ Samsung นะครับ ตัวนี้เป็นเป็น Samsung สามเหลี่ยมนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าใครเคยเคยเจอนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น Samsung สามเหลี่ยม ตัว มอเตอร์ fan coil เป็น ดี ซี นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ผมไม่ได้แกะมานะครับ ก็คือ ตัวนี้ผมก็ไปแกะเองนะครับ ก็คือเจ้าของเขาบอกว่า ไฟไม่เข้านะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟไม่เข้าเครื่องไม่ทำงาน ก็เลยผมก็เลยไปเช็คดูแล้วก็ แกะออกมานะครับ ก็ปรากฏว่าตัวนี้นะครับจิ้งจกนะครับ เข้านะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็เลย ทำการต่อลายปิ้นนะครับ ตรงที่มันไหม้นะครับ ตรงพวกนี้นะครับที่มันไหม้นะครับ แล้วก็ มันช็อตมันช็อตตรง ขั้ว ไฟ บวกนะครับ บวกสามร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับที่ ไฟสามร้อยจาก ตรงนี้นะครับ จากบอร์ด supply นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็น switching แยกนะครับ ก็มัน มันไฟสามร้อยตัวนี้มันก็จะมาจ่ายให้กับตัว มอเตอร์อีกทีนะครับ มันช็อตนะครับ ก็เลยทำให้ฟิวส์นะครับ ตัวนี้ขาดนะครับ นี่นะครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนไปแล้วแล้วก็ตอนนี้นะครับ มันก็เปิดติดแล้วนะครับ เปิดติดแล้วแต่ว่าปัญหาที่พบ ต่อมาอีกก็คือ มัน ฟ้อง error นะครับ ตัวนี้นะครับ ฟ้อง error ก็คือพัดลม fan coil นะครับ มันไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้ ผมก็เลยถอดกลับมาเช็คอีกทีนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ก็คือผมไม่ได้เอา ตัว fan coil มาด้วยนะครับ ตัวพัดลม fan coil นะครับ ก็คือมันแกะยากนะครับ ผมก็เลยไม่แกะมา ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดไฟให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเคยนะครับ ผมก็จะใช้ปากคีบนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ไฟจะเข้า ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ ก็สำหรับ การที่เราถอดออกมานะครับ มันจะมีซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับ ที่ตรงนี้มันจะเป็นตัว thermo นะครับ ที่มันติดอยู่กับตัว connector ตรง ตัว connector ตรงจุดต่อ อยู่ที่ fan coil นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเรา ถ้าเราถอดมาแบบนี้นะครับ เราเราต้องช็อตขาให้มันถึงกันนะครับ ไม่งั้นเครื่องมันจะไม่ทำงานนะครับ นี่ผม ใช้ปากคีบคีบแล้วนะครับ ก็คือ ช็อตขามันเพื่อให้มันทำงานนะครับ นี่นะครับ ก็คือสังเกตนะครับ ไฟจ่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูนะครับ ก็คือปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเรา นี่นะครับ เปิดแล้วนะครับ ปกติถ้าเกิดว่าถ้ามันมอเตอร์ไม่ทำงานหรือว่า ไฟนะครับ ไม่ออกนะครับ ไฟไม่มาเลี้ยงมอเตอร์นะครับ มันก็มันก็จะฟ้อง error นะครับสักแป๊บหนึ่งมันก็จะฟ้อง error นะครับ ก็ มันจะมีชุดไฟอยู่นะครับ ก็คือ เป็นไฟ สิบห้า โวลต์นะครับ ไฟ สิบห้า โวลต์ แต่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ ก็คือมันตัดแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่มี มันไม่มี มอเตอร์นะครับ ถ้าเกิดว่า ผมจะลองวัดไฟให้ดูนะครับ ปกติ ไฟ จะ สามร้อย นะครับ นี่นะครับ ก็คือ สามร้อย นะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเราวัดเทียบ เพราะว่าตอนนี้มันมันตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับ นะครับ เราจะวัดเทียบกับเส้นเส้นสีดำนะครับ ก็คือ ปกติมันจะต้อง มันจะต้องออก สิบห้า โวลต์นะครับ นี่นะครับ สิบห้าโวลต์แล้วก็ ตรงนี้นะครับมันคือไฟ speed นะครับตรงนี้คือไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงจะเป็นสายสีขาวนะครับเราก็วัดเทียบดำขาวนะครับ ส่วนไฟ speed นะครับมันจะเป็นสายสีเหลืองนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็คือปกติแล้วมันต้องออกนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับมันไม่ออกนะครับส่วนนี้ส่วนขาสุดท้ายมันจะเป็น feedback นะครับ ปัญหาของตัวนี้ก็คือ ไฟ speed นะครับมันไม่ออกนะครับก็คือ คู่นี้นะครับ ดำ ดำกับเหลืองนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สังเกตที่มิเตอร์นะครับก็คือไฟมันไม่ออกนะครับไฟเลี้ยงนะครับมานะครับประมาณสิบห้าโวลต์นะครับ ปกติแล้วไฟตัวนี้มันน่าจะออกอยู่ประมาณห้าโวลต์นะครับแต่ว่ามันไม่ออกนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยว เรามาดูนะครับว่าปัญหามันเกิดจากตัวไหนนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับที่มันทำให้พัดลม ไฟ speed มันไม่ทำงานนะครับทำให้พัดลมแฟนคอยล์ไม่ทำงานก็คือ ตัวนี้นะครับสังเกตดูนะครับว่า ชุดที่มันไหม้นะครับมันไปพาดโดน ชุด control มันนะครับชุด speed มันนะครับก็คือมันจะใช้ opto นะครับตัวนี้นะครับแปดหนึ่งเจ็ดนะครับก็คือตัวกลางนะครับ ตัวนี้นะครับ ในการคุมนะครับ ก็สังเกตดูว่ามันโดนนะครับทางไฟฝั่งไฟสามร้อยนะครับบวกสามร้อยมันไปโดน ลายปิ้นนะครับพวกนี้ด้วยนะครับก็คือ จะทำให้ opto ตัวนี้นะครับเสียไปด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนแล้วก็ลองวัดไฟดูนะครับว่ามันออกหรือเปล่านะครับ สำหรับตัวนี้มันจะเป็นเบอร์แปดหนึ่งเจ็ดนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ แต่มันเป็นเบอร์แปดหนึ่งเจ็ดนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวใหม่นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็จะลองเทสดูนะครับ ว่าไฟมันจะออกหรือเปล่านะครับตัวนี้ก็คือมันจะมีจุดนะครับจุดอยู่ข้างหนึ่งนะครับนี่นะครับ ก็คือเนี่ยนะครับที่วงกลมเนี่ยนะครับที่มันเป็นจุดนะครับก็คือมันจะเป็นขาหนึ่งนะครับ ตรง ลูกศรชี้นะครับตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นขาหนึ่งแล้วก็เสียบ ลงไปนะครับ ใช้ข้างที่มันมีจุด ต่อลงไป ตรงที่ลูกศรนะครับใส่ลงไปตรงที่ลูกศรมันจะเป็นขาหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็ใส่ไปแล้วนะครับเดี๋ยว เรามาลอง เทสดูนะครับว่า ไฟมันจะออกหรือเปล่านะครับ นะครับก็คือตอนนี้ก็จ่ายไฟมาแล้วนะครับเดี๋ยว ลองวัดกันดูนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่า ถ้ามันมีสายของมอเตอร์นะครับมันจะเป็น สีดำนะครับ ขาที่สามนะครับกับ สีเหลืองนะครับ ขารองสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับ เดี๋ยวนะครับ ลืมบัตรกีนะครับลืมบัตรกีสายนะครับลายปิ้นที่มันขาดนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ที่เรา ถอดมันออกนะครับก็คือ นี่นะครับก็คือลายปิ้นมันขาดนะครับตรงนี้นะครับ มันก็เลยใช้สายไฟนะครับ ต่อข้ามมา ก็ ตอนนี้ก็เมื่อกี้ก็ลืมบัตรกีนะครับมันเข้าไปนะครับก็เดี๋ยว ลองกันอีกครั้งนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับก็คือตรงนี้มันปล่อยไฟมาแล้วนะครับ เพื่อ เช็คนะครับว่ามีมอเตอร์อยู่หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าถ้ามันไม่มีมอเตอร์มันก็จะตัดเป็น error นะครับ นี่นะครับ ก็คือตัดเป็น error แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยงก็จะหายนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว เปิดอีกทีนะครับ นี่นะครับ ไฟเลี้ยงนะครับ สิบห้านะครับ ไฟ speed นะครับ มันก็จะปล่อยมาเช็คประมาณ หนึ่งถึงสอง ประมาณสองรอบถึงสามรอบนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าไม่มีมอเตอร์มันก็จะตัดนะครับ ว่าตอนแรกนะครับ ไฟมันไม่ออกนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือสรุปก็คือตัวนี้ opto นะครับ เสียด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ฟิวส์นะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าถ้าใครเจอนะครับ อาการจิ้งจกเข้าแถวๆแบบ ไปพาดโดน ทางฝั่งควบคุมพวก speed หรือว่า พวก feedback พวกนี้นะครับ มันก็อาจจะทำให้ ตัว opto พวกนี้นะครับ มันเสียด้วยนะครับ ก็อย่าลืม เปลี่ยนนะครับ อย่าลืมลองลองเช็ค หรือลองเปลี่ยนดูนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับใครหลายๆท่านนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีอะไรใหม่ๆนะครับ ผมก็จะมาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านได้ดูกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับ สวัสดีครับ